เป็นเบบีอะเนาะเปราะบางตัวนิดเดียว
เป็นหมาเบบี เราควรเลือกเป็น normal เนาะ <laughs> มันมีให้เลือกระดับความยากด้วย
ลองก็ได้เราไม่เคยเล่นเดี๋ยวไปดูข้างในเอา
จะมันจะไปยากอะไร normal ก็ได้วะ มันให้เต็มที่กี่คนอะสี่คนสามสี่คนนะ ง่ายแต่เป็นเลือกเป็น private ได้ด้วย Create lobby Invite friend โฟกมีเราเป็น เพื่อนใน Steam ใช่ปะ นี่ไง
มีมี
invite ไปละ เห็นปะ
โอเคกดเข้าแล้ว
โอเค สตาร์ทเกมอะ
อ๋อ
ปรากฏว่าค้าง เล่นเป็นคนเครื่องบินตกแล้วก็มีลูกอยู่ข้างๆด้วย
อ้าวเหรอ
เออ
<laughs>
เราเข้า cutscene แล้วอะเข้ายัง
เข้าแล้วเข้าแล้วอยู่บนเครื่องบินเนี่ย
เออ นี่ไง เธออยู่บนเครื่องบินมีเด็กไหม
Ladies and gentlemen, we are now crossing a zone of turbulence. Please return to your seats and keep your
ลูก ด้วย
เครื่องบินตกแล้วหนึ่ง
seatbelts fastened.
เครื่องบินตกหลุมอากาศว่ะ นั่น
Flight attendants and cabin crew, please be
เอาเราเล่น เล่นเป็นคนป่าเครื่องบินตก เห็นปะเข้ามายัง
และแป๊บนึง
โอ้โหโอ้
เดี๋ยวเต้นเนี่ย
โห เมา
แบบ
เว้ย อันนี้อะโฟก ใส่ชุดเดียวกันปะมันดูว่าเราใส่ชุดเดียวกันยังไงอะ
ไม่นะเหมือนใส่เสื้อลายปะ
เดี๋ยวเราจะดูของที่เรามียังไงอะ
นั่นน่ะสิ
ฮังกรีด้วยหิวอะ
โนเอเนจีแฮงกี้ไฟซัมติงอีทนิวเอเนจี
นี่เราได้อาวุธละ นี่เขามีอะไรอีกอะมีอะไรให้เก็บอะ
ทูดู ข้างใน
มันมีข้าวมีข้าวอยู่
อาหารเหรอ
กินข้าวอะ
เอานี่ไงนี่ก็ข้าว อืม นี่คือเก็บของใช่ไหม มีอาหาร
จะเป็น motion sick ก็เพราะว่าเมาส์เนี่ยอันนี้นี่เออมันมีล็อกอะกล่อง กล่องไอเนี้ยมันล็อกหมดเลย
อ๋อมันกินอาหารได้เลยใช่ไหมแป๊บนึงนะขอหาบนเครื่องบินก่อน
เครื่องบินแม่งตก เราได้อาวุธ เฮ้ยตัดต้นไม้ตัดต้นไม้
ห้องล็อก
แล้วเราจะดูว่าเราเก็บอะไรมาได้บ้างอะ
นั่นไงขยี้กดอะไร
ดูยังไงอะ เปิดไม่ได้ว่าแต่มันเดินเตะได้เลยอะ
มันล็อกหมดเลย
หาของบนเครื่องบินที่ใช้ได้ ไม่มีเลย
เปิดดูของยังไงก่อน
เออมันเปิดกระเป๋ายังไงอะ Hungry find something to eat มันบอกว่า hungry find something to eat อะไรอะหินหินกินไม่ได้ Correction กด B to open book เอ่อ กด B เพื่อเปิดหนังสือ
อืม เออ ดูดูอะไรเอาดูวิธีครับเหรอ
ใช่มันมีวิธีคราฟอยู่
อ๋อขีด
เนี่ยกด B เปิดหนังสือดูวิธีคราฟได้
อืม
แต่ความจริงเครื่องบินตกเราควรโทรเรียกกู้ภัยปะ
ไฟ ก็ก็ใช่ไม่มีสัญญาณไงไม่มีสัญญาณ วิธีจุดไฟ
ต้องไปอยู่ในเดี๋ยวนะแคมป์ไฟเราต้องหาของกินก่อนตอนเนี้ยเราหิวมาก
มันดูกระเป๋ายังไงก่อน
ๆเปิดไม่ได้ทุบได้ไหม นี่โฟกทุบได้เราทุบแล้วเก็บไว้ ทุบ มันมีให้เก็บอะไรนะทุบเอาก็ได้ไหนมันมีกระเป๋าไหนล็อกอีกเดี๋ยวเราทุบ
แล้วมันดูของยังไง
มันล็อกก็ทุบ
อ่ะ
เนี่ย เฮ้ยมันเปิดได้กระเป๋าเดียว
อันนี้มีวิทยุกด Q โล
อ๋อวิทยุ
ฮัลโหล
วิทยุหลอนมาก เฮ้ยเราทุบของในกระเป๋ายัง อ๋อเราเปิดแล้วเปิดแล้วเก็บเลย
ฉันนึงเมื่อกี้เหมือนได้อาวุธมาแล้วกดอะไรหายไปวะเนี่ย
กดอะไรหายไปวะเนี่ย
เมื่อกี้ได้อาวุธมาปะ
กด อ๋อ
อ๋อ
T ไว้ปลาเหรอ
ทีไว้ปลาเหรอ
กดทีเอาไว้ทำอะไร
T ไว้ปลาของนะ
ทีไว้ปลาของปะ
คนป่าดิ
ปลาของ
มีอะไรอะแล้วเราจะดูของว่าเราเก็บอะไรมาได้บ้างไงกด B เหรอ
นั่นน่ะสิ
นั่นน่ะสิ
ตั้งค่า เอาเฮล คราฟเรือได้ด้วย คราฟโต๊ะนั่ง ครับสมุด อัพก้อนหินอะไรอ่ะใครร้องอะไรเสียงดัง
ทุบทุบทุบวันนี้แล้วมันร้องอ๋อ
สเตทเนทชูไกด์
แล้วเราจะดูของได้ยังไงก่อน
อันนี้คือคราฟของเหรอ ข้างนอกไม่มีโน้ตจะอันนี้ทำที่ตักปลา
นี่อ่ะอันนี้มีปลาตายโอ๊ยโดดก็เลือดเลือดลดเลย
อะไรอะ เอ่อ continue continue option ข้างไหนหาปลากินปะคิดว่าหิวอ่ะ
มีปลาตายอยู่
hungry find something to eat now
เราจะดูของยังไงนะ
กิน กำลังหาวิธีดู
เก็บมาหมดแล้วไม่รู้ด้วยว่ากระเป๋าจะเต็มตอนไหน
เนี่ยเฮ้ยทำอะไรอ่ะตุ้ยทุบปลาฉลามนี่แล่ปลาสับหัว
<laughs>
เฮ้ยเราเราเก็บหัวปลาฉลามได้แล้วโฟกเห็นไหมอ้าว
ถือเลยเหรอ
ดูดิ โฟกไปไหนอะนี่นี่
ยืนยืนตายตัว
เรามีหัวปลา
เอาหัวไปย่างเหรอ
ย่างได้ไหม อันนี้เอากด G คือทิ้งให้เพื่อน
ใช่แต่ว่าคราวนี้เราจะดูของในกระเป๋ายังไงว่าเราเก็บอะไรมาแล้วมั่งมีโน้ตบุ๊ก
แล้วเรากดอาวุธยังไงอะ
นั่นน่ะสิ
มี guidebook ไหมกด G ทิ้งให้เพื่อนเอ่อกด E เก็บซอสปลาทาโร่ไว้ด้วย
ตอนนี้อยากรู้แล้วว่าตัวเองเก็บอะไรมาเท่าไหร่แต่ว่าไม่รู้กดตรงไหน
เอ่อ กด G เปิดอันนี้
อ๋อมีก้อนหินด้วยปลาก้อนหิน
X C อ๋อกด D คือวิทยุ
เก็บตังค์มาทำไม
ได้กดเก็บตังค์มาทำไมอ๋อถ้าอาวุธมันเปลี่ยนเป็นหนึ่งสองสามได้เลยอะสามรู้สึกว่ากดหนึ่งมันจะได้อาวุธถืออาวุธกดกดสองมันจะเปลี่ยน
ใช่ เนี่ยมีก้อนหิน
แต่ว่ากูจะดูของได้ไงว่ากูเก็บอะไรมาบ้าง
นั่นน่ะดิ
กด S เหรอ เน็ตถอยเดินหน้า U D C อุ้ยเต่าเต่าโฟกเต่าโฟกล่าเต่าเร็ว
น่าจะมาดี ไปไปแป๊บนึงแป๊บนึง
จิ้มเต่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตายยังอ่ะมันกัดเราปะเนี่ย
เอาเกลือสาด
เฮ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้วมันแค่กด E ที่เต่าอ่ะ เนี่ย นี่ไงแร่แร่กด E ค้างคือแล้ว
เอา เอา เอาหัวเยอะ
โคตรโหด คุณโดน YouTube แบนปะเนี่ยแม่งแล่เต่าโหดว่ะ
<laughs>
อุ้ยมีแอปเปิล มี มีแอปเปิลด้วยนี่มี MacBook ด้วย
นี่เราจะกด เอ้ยมันจะมืดหรือเปล่าเนี่ยมันดูมืดดูอะไรยังไง
ใช่มันจะมืดแล้วปะ
มันไม่มีบอกอ่ะหรือว่าเราเองไม่เป็นซะด้วยสิ
กี่โมงอะ map มีให้ดูไหมเนี่ยกด M กด <laughs> เออคนป่าจริงวะ
นี่อะไรอ่ะ ไม่มีลูกมีคนเคยตายที่นี่เหรอ
เออมีรูปเบสบอล แต่มันหิวมากเลยตอนเนี้ย
มัน
มันต้องก่อแคมป์ไฟปะใช้แคมป์ไฟใช้อะไรอะ
ดู ใช่
ต้องมาเปิดหนังสือดูกันตอนนี้
ไฟ
แคมป์
ไฟจิมมี่
แคมป์ไฟย่างปลาเอาว่ามันเอา
แล้วก็ set up camp มัน
กระดองเต่ามาทำได้นี่หว่า
มันให้
ต้องใช้ใบไม้เจ็ดอันแล้วก็
สร้างแคมป์
แล้วก็กิ่งไม้อันสองอัน ใบไม้หาจากไหนนี่หรอ
มันให้สร้างแคมป์
นี่ได้ใบไม้แล้วปะ
ก่อน
นี่ไงเราได้ใบไม้แล้ว
ใช่เราต้องไปหาใบไม้
กิ่งไม้เอาไม้เอาไม้ ฮึบ
เฮ้ยเสียงอะไรอะ
เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ
คนป่ามาบอก
คนนั่นไงคนป่า โป๊
นี่โยนแม่งเลย
โอ้มันมาแล้วมันจะหม่ำหม่ำกูดบอยเรานะ
เฮ้ยเมื่อกี้คนเนี่ย
เฮ้ยมันมาเยอะว่ะ
มันมีสอง
ดูว่าปีน
ปีนต้นไม้ด้วย มาดิ
แม่งปีน เฮ้ยเอาเอาหัวปลาให้มันได้ไหม
เอ้ยเอ้ยอ่า
เฮ้ย โอ้ยทำไมอย่าไปเอาหัวปลาให้มันเอาหัวปลาให้มัน
หนีหนีหนี <laughs> เอาหัวปลาไปแทนไม่ต้องเอาเราไป
เออเอาหัวปลาไปเอา
ไปไหนแล้วขว้างแม่งเลยเอ้าว่าไงเราพอดี
นก
เราต้องรีบฆ่าสร้างแคมป์แล้วก็จุดไฟปะ
อะไรอะ ใช่ใช่เรายึดริมทะเลได้ไหม เราสร้างตรงนี้ก่อนเลย เดี๋ยวนะ
ยึดริมทะเลไว้เหรอน้ำขึ้น
กด E
ขึ้นแบบมี
เปล่ามิ
เดี๋ยวนะ กด E เพื่อดูอะไรอะเก็บเก็บรูปภาพมาดู
ใช่มันมีรูปภาพตรงนั้นมั้ง แต่เราต้อง
ปกติมันกดแท็บก็จะ ดูว่าเราเก็บของอะไรมาบ้างใช่ไหม
เหรอ
นี่เราคราฟแคมป์ไฟได้ยังอ่ะดูดิ
ใช่ นี่กดมั่วหมดแล้วเนี่ยยัง
อุ้ยอุ้ยเราคราฟได้แล้วเราคราฟได้แล้วนี่นี่นี่เราคราฟ
ไม่รู้วิธีเปิดเลย
<laughs> เรา location ไหนใกล้หลุมศพไหม
<laughs> ก็ดีแต่ก็คือเขาจะออกมาหาเราอะเนี่ย
นี่นี่นี่เอาตรงนี้มีมีท่อนไม้เหรอ กด E
เนี่ย แล้ว
กด E
ช่วยช่วยเหรอ
โอเค แล้วก็จุดไฟ
อ๋อช่วยได้ใช่ไหม
เออ มาแล้วมาแล้ว
ไม่เคยเล่นแนวนี้ซะด้วยเราต้องทำอะไรต่อต้องหา
แล้วกูก็ไม่รู้ว่ากูต้องใช้อะไรอีก มันสามารถกดคราฟได้เลยถ้าของเรามีเยอะเดี๋ยวเราต้องเอาอะไรอ่ะ ย่างปลาปะเอาปลามาทำอาหารอ่ะ เดี๋ยวไปเอาหัวปลาก่อน
นู่นเหรอ นี่เราก็หยิบ
เราหิวอ่ะตอนเนี้ยเราหิวอ่ะแล่ปลาก่อน
เล่นต่อ อืม อืม
อื้อ มา แล่ปลา
ต้องใช้ไม้แปดสิบสองคือเราจะรู้ได้ไงว่าเรามีอะไรเท่าไหร่แล้ว
ไม่มีเราฟาร์มไปเรื่อยๆเลยอ่ะ เราจะดูยังไงก็ไม่รู้ กด C กด C คือใส่ใบไม้ไปเพิ่ม ใช่ปะ
หัวปลา เอาหัวปลามาย่างทั้งหัวเลยเหรอได้เหรอ
เออมันย่างได้ไหมอ่ะ เนี่ย เราต้องทำยังไง เดี๋ยวกดดูไกด์บุ๊กก่อน เอ่อ จะทำอาหารต้องใช้อันไหนอ่ะ เอ่อย่างปลาปะ ที่ปลูกต้นไม้ฟู้ด ฟู้ด ต้องคราฟอันนี้ที่ย่าง
อ๋อไอ้
เออไม้ไม่พออ่ะ ต้องไปตัดไม้ก่อน
ไปด้วยยังเล่นไม่เป็นเดี๋ยวค่อยๆดูก่อน
แล้วมันจะโค่นใส่เราไหมเนี่ย อ๋อถ้าตอนเราตัดไปเรื่อยๆอ่ะ มันจะมีขึ้นว่าเราเก็บไม้กี่อันแล้วสาม เออ
อ๋อมันจะขึ้นใช่ไหมแต่คืออยากรู้ว่าแบบมันดูยังไงนะ
ได้แล้ว เฮ้ย คนป่าใช่แล้ว คนป่า คือวันบางวันมันเบื่อเกินไปใช้ชีวิตง่ายเกินไป เลยใช้ชีวิตลำบากมากอุ้ยมันกระเด็นใส่หน้า เราได้ไม้แล้วถูกปะ มามามา
ใช่
จะย่างหัวปลาซะหน่อย
โอ้เดี๋ยวหิวน้ำเดี๋ยวอะไรด้วยเนี่ย
เออ กด C destroy ไปอีก <laughs> เดี๋ยวก่อน จะจะคราฟอันนี้ อ่า เออ อะไร อุ้ย
เอ้า ทุบเลยแล้วกัน
ทุบเลยเกิดรุดว่ะเอาใหม่
เอ้า
เอาใหม่ค้าไป
กด
เอาโฟกดดิ <laughs> วันนี้กูว่าตาย
มันกดยังไงวะ
กูว่าตายทั้งคู่แน่
ไม่น่ารอดแล้ววะเนี่ย
เอาใหม่ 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 เริ่มเหนื่อยแล้ว เริ่มเหนื่อยแล้ว เออ เดี๋ยวนะ ครับก่อนครับก่อนอุ้ มันเริ่มหิวอะ
อ๋อ แบบใหญ่เลยได้ไหม
แล้วทำไมเครื่องบินตกเขา ขาดกิ่งไม้
สร้างแบบใหญ่ๆเลยได้ไหมคบเพลิง
โฟมีไม้ปะ
มีอยู่
ลองกดคราฟต่อได้ไหม
เอา แบบไหนเอาแบบเล็กๆก่อนเหรอ
ใช่กิ่งไม้เล็กๆอะ
เอาเป็น เดี๋ยวนะ สร้างต่อต้องใช้ต้องใช้ไม้สองเหรอไม้เล็กๆสอง ใช่ไหมแต่มันอันไหนคือไม้เล็กวะถ้าตัดต้นใหญ่มันคือไม้ E E
นี่ไงกิ่งไม้อันเล็กเก็บไม่ได้เหรอ
<laughs>
นี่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 ได้ไม้อันเล็กอะต้องตัดต้นไม้อันเล็กด้วยถึงจะได้ไม้อันเล็กเออ
นี่ อันนี้เล็กปะ
เฮ้ย <laughs> อันใหญ่ไป
อันนี้ ไม้เล็กๆอ่ะอันนี้เล็กปะ
<laughs> เล็กเราไม่เท่ากันนะเฮ้ยมันเหนื่อยจัดเลยเนี่ยเอาไปไปไปครับครับครับเร็วหิวน้ำด้วยอะกินน้ำไงอะ
นั่นน่ะสิต้องเอาน้ำมาต้มป่ะเกี่ยวไหมเหมือนปกติป่ะน้ำมาต้มหรือว่าต้องไปหาตาม
ลงน้ำอะ
เครื่องบินที่เราตก
โอเค เดี๋ยวเราไปหาน้ำกิน
ต้องไปหาที่เครื่องบินตกก่อนเดี๋ยวไปลองไปดูให้
เอ่อ
ว่ามันจะมืดแล้วนี่น่ะ
low energy is something to get some some rest คืออะไรอะลงน้ำอะ กินน้ำเอ้า กินน้ำไงอะ
กัน
กินน้ำไม่ได้อีก มันจะมืดแล้วอะ
นั่นน่ะสิ
ดูไกด์บุ๊กดูไกด์บุ๊กอ่านหนังสือเยอะๆ ถอด หายใจแรงมากนะ To do ไฟทิม ไฟทิมมี่ set up camp fire and cook food
เออหิวน้ำจริงด้วยแต่ว่าบนเครื่องบินมีน้ำไหม
เออน้ำ donate food
มีแต่อาหาร
เออ น้ำ ทำยังไงถึงได้น้ำอ่ะ
เก็บยาไว้
ตลาดอีกด้วย เอออันนี้เนื้อย่างเหรอ
บน เครื่องบินไม่มีน้ำเลยเหรอ
How to cook food ใช่ต้องเอาหินมาเรียงเป็น เอส โอ เอส อีก
อืม
เอ่อบอททอนชึบชึบชึบ
อ๋อจริงๆเราก็ต้องหาอีกครึ่งนึงแล้วใช่ไหม เครื่องบินที่มันตก
ใช่ อันนี้กระถาง ฟู้ด แล้วไฟ ฟู้ดจึ๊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 ด Food and water อ๋อ ต้องคราฟอันนี้เพื่อต้มน้ำปะ
กำลังไปเริ่มเหนื่อยละจริงๆแหละ
มันต้องใช้กระดองเต่าอ่ะ แล้วเมื่อกี้กูงัดกระดองเต่าทิ้งไป
<laughs> ตั้งเตาแถวนี้ไม่มีเหรอหรือมันหายไปแล้ว
ใช่ เออกด กด R กด R เพื่อ
ก็มันมืดแล้วนี่น่ะ
อ้าว
เดี๋ยวนะ
มันมองไม่เห็นแล้วอะเอาใหม่เอาใหม่จุดไฟใหม่ฟกซับไฟได้ปะ
เอาเอาไฟ ได้ได้ได้
ได้ได้ได้
เอาขับไป
ขาดไม้เหรอ
ตัดไม้เหรอ
ขาดไม้อันเล็ก เดี๋ยวไปตัดให้ โหเดินช้ามากเพราะว่าตอนนี้ร่างกายวิกฤต
มืด
พลังงานหมด
พลังงานหมด
ใช่ว่าอาจจะได้ตาย
ไม่
แล้วเกิดใหม่แน่ๆเลย
ไม่เป็นไรถือว่า
ไม่เป็นไรถือว่า
มาเปิดเกมเฉย
เปิดเกมเฉยๆ
เดี๋ยว
เดี๋ยว
ดี มืดแล้วเนี่ย
โอเคได้ของละ โฟกอยู่ไหนอะ แล้วแม่งมืดจริงด้วย
อยู่ตรงที่จุด ต้องน่าจะต้องมาตามชื่อเห็นชื่อปะ
อาจจะเราจะตามชื่อ
เราจะ เอ๊ะอยากรู้ว่ามันดูกระเป๋าตรงไหนวะ อืม
ร่างกายกำลังวิกฤต
ฟูด
มามามา
อ๋อที่ต้องใช้กระดองเต่าเนี่ยเนี่ยเหรอ
ใช่ เอาไว้ต้มน้ำ
แล้วก็ปลูกผักเราต้องหาพืชมาปลูกผัก
เออหาหาใบไม้อีกอันหนึ่ง
แต่คืนนี้น่าจะไปหาอะไรไม่ได้ละ น่าจะได้แค่จุดไฟ คืนแรก
คืนแรก
ใช่คือแรกต้องจุดไฟ
คืนแรกน่าสงสารจัด
ปึ๊บจุดไฟไปก่อน โอเค
ช่วยกันจูดแต่มันก็น่าจะดับปะ
นี่อะไรอ่ะ
น่าจะมีเวลาปะ
ไม่รู้ว่ามันจะดับไหม
Low energy is something or get something
อื ม
ทำไม่มัน คือเราเก็บมาแล้วนะแต่ว่าเราดูกระเป๋าไงวะ
ฟูด อันนี้ปลูกต้นไม้ อันนี้อะ dye bag water collector rabbit grass อ๋อ อันนี้มัน ต้องเอา ไปคราฟอ่ากระดองเต่าต้องใช้กระดองเต่า พกต่อได้ไหม
ไม่ไม่มีอะไรเลยกระดองเต่ามัน
เอาไว้ใส่น้ำ
ไม่มีเต่าขึ้นมาแล้วเหรอสงสัยต้องรอพรุ่งนี้แหละ ไม่น่ามีอะไรแล้วอ่ะตอนเนี้ยน่าจะมองไม่เห็น
เออไม่มีเต่าขึ้นมาแล้ว
ใช่ นี่นี่เต่า เต่าอยู่นี่
ไหน
ทางนี้ทางนี้
มา แล่เต่ากัน ขึ้นมา
เอ๊ะ
โหดร้ายเกิน อุ้ยได้ต้องหลายตัว
เต่าบอกผิดอะไร เต่าบอกฉันผิดอะไรเนี่ย
มามันได้กด E เพื่อเอากระดอง
น่ะ เอาอีกตัวหนึ่งอ่ะ เก็บไว้
เออนั่นน่ะกระดองโฟก็ต้องต้องโยนเข้าไปแบบข้างในนะถึงจะได้กระดองมาใส่นะ
อืม
เอา มันให้กด E ได้ยัง
ยังยัง เอาได้แล้วได้แล้ว
มันได้ก่อนเดี๋ยวกด E ก่อน เน่เน่มันต้องแบบชึบชึบแล้วก็โยนเข้าไปแล้วโฟก็เก็บมา
<laughs> นี่ไง
เก็บมาได้เนื้อด้วย
อีอี
เออ เอาไปตั้งตรงนั้น
นี่เหรอที่ทำค้างไว้เนี่ยเหรอ
ใช่ใช่ใช่ มันต้องขาดไม้ป่ะต้องใช้ไม้อีกป่ะ
โอ้เหนื่อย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  ใช่เอาเอาเอากระดองไปก่อนแล้วก็ไม้ อุ้ยหัวเต่า เอาหัวเต่าไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันดูหลอนๆนะ ไม้นี่คือต้องตรงไหนถ้าเกิด ไม่ได้ จะเจอคนป่าปะเนี่ย นะ ไม้เล็กๆนี่คือต้องต้องแบบไหน
เออมันต้อง
อ๋อ
เอ้ยมันขาดไม้อีกอันหนึ่งเราได้ไม้อีกอันนึงอะ มาดำ โอเคแล้วเราต้องทำไงอะ
ต่อไปคือ
ต่อไปคืออะไร เอ่อกด G กด G คือทิ้ง ทิ้งอะไร
เราต้องเอาน้ำมายังไงก่อน
ได้กระดองเต่าแล้วแต่เราเอา
น่า ถ้าเกิดว่าชีวิตจริงเราน่าจะตายกันแล้วล่ะ
เรามีหัวเต่าด้วยอ่ะ เอาไปเผาไฟเหรอ อุ้ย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 
โอ้ย
อุ้ย
ไฟไหม้เหรอวิ่งลงน้ำวิ่งลงน้ำ
เอ้ยเดี๋ยวตาย ไฟไหม้อีก
เฮ้ย เฮ้ยคนป่ามา คนป่ามา คนป่ามาแล้วสอง มาดิเฮ้ยเฮ้ยมันหลบว่ะแม่งหลบได้ด้วย พันก็ไม่โดน อ๋อมันกลัวไฟเหรอ
โหเราโดนหม่ำหม่ำกูดบอยไปแล้ว
โอ๊ย
โดนคนป่าแดก <laughs> คนป่ากิน
กลัวไฟมากปะเนี่ย โอ๊ยโอ๊ยมันมันลุมมันลุม
โอ้ยเรามาเกิดที่เครื่องบินอีกอะเดี๋ยวเราเดินไปหา
โอเคโอ้ยโดนลุมโอ้ยโอ้ยโดนลุมโดนลุม เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนลุมอ่ะ
เราเกิดที่เครื่องบินเดี๋ยวเราเดินไปหาเจอโฟโดนลุมใช่ปะ
แล้ว ใช่ มาดิเออมาดิ
แล้วอาวุธที่ดีที่สุดตอนนี้คือ แล้วทำไมกูต้องมาเกิดที่เครื่องบินด้วยวะ
นี่มาดิมาดิแต่จะตายแล้ว
แม่งแล้วแบบไม่มีไฟด้วยแล้วจะ
เอ้ยเลือดหน้าแดงแล้วอ่ะ น่าจะอย่าอย่าตามไปตายอ่ะ <laughs> เอ้ย หน้าแดงแล้ว
คนป่าแม่งน่ากลัวจัดเลยอ่ะ
สู้ไม่ได้อ่ะมืดแล้ว มืดแล้ว หน้ามืดแล้วตอนเนี้ย
โฟอาจจะตายแล้วมันจะเกิดที่เครื่องบินปะเดี๋ยวเรารอ
มันลุมอ่ะ แป๊บนึง
ถ้ามันเกิดที่เครื่องบินจะได้ยืนรอพร้อมๆกัน
ตายได้ยังตายแล้ว หมดแรง ถ้าชีวิตจริงเราน่าจะตายตั้งแต่ตกแล้วล่ะ
เออ แล้วเอาตังค์มาทำไมเนี่ยอยากได้อาหาร
อ้าวโดนแดกไปแล้ว
เออมันจะโดนมามัมกูดบอย อันตรายว่ะคนป่าแม่งโหด
อืม
ไว้ ไว้มันมา กูเพิ่งเกิดเองเวนแท้ๆ
น่าจะต้องพ้นกลางคืนไปน่าจะดีขึ้นถ้าตอนนี้น่าจะ เออเอาอาวุธที่ไหนได้วะเนี่ย
กูเพิ่งเกิดแม่งให้กูตายอีกอะ โฟกลงมายัง
เกิดแล้วแต่แป๊บนึงหาอาวุธอยู่ไม่มีอะไรไปสู้เลย
เออ
มีไม้มีอะไรไหม ถือไม้ก็ได้มา
โอ้ยของมัน drop ของไว้ตรงที่ที่เราเกิดปะ
ใช่
เราต้องเดินกลับไปเอาของเหรอ เราเดินลงมาชายหาดเราเดินมาชายหาดละ
เอา
ใครอะโฟกนอนตายอยู่เหรอนี่ใครศพโฟกเหรอ อะไรอ่ะเอ้ยโฟกตีคนป่าตายเหรอ
ที่คนป่าตายไปด้วยแต่เมื่อกี้ที่ตายเพราะว่าหล่นที่สูงมองไม่เห็น
โอ้ยโอ้ยเตะกระเป๋าตัวเอง
แป๊บนึงหาของก่อน
เออนี่เราแบกศพอยู่
เอ้ย
<laughs> คือแบกศพคนป่าอยู่ เอ้ยหรือว่าเราต้องว่ายน้ำไปที่เรือมันมีของแน่เลยเมื่อกี้เราเห็นโปสการ์ดโฟก
น่าจะต้องไปตอนกลางวันแต่ว่า ตอนเนี้ยคนป่ากำลัง ตามอยู่ หาอาวุธแป๊บโอ้ยโอ้ยโดนตี หน้าแดงอีกแล้ว
กดทิ้งศพเพื่อนแม่งเลยเอา
คนป่าตี
โอ๊ยมันตีทีเดียวตายเลยอะ
ใช่แต่ต้องรอเช้าอ่ะถ้าตอนนี้น่าจะยากอยู่
เดินหาของในเครื่องบินดีกว่า ดูแม่งกินละ
<laughs>
แต่คนป่าแม่ง เราเอาเนื้อคนป่ามาย่างได้ไหม
น่าจะได้นะมันมีศพอยู่ใช่ปะ
นี่นี่ห้องกัปตันมีของอุ้ยห้องกัปตันมีของโฟก
ใช่แต่ว่าตอนนี้คนป่าตามแป๊บนะ
โอเค
ไม่มีอาวุธน่าจะตายอีกไม่นาน
โอเคโอเคโอเค
ไม่มีอาวุธเลย
โอเคโอเคโอเค
เลือดหมดแล้วเนี่ย
เราหาของบนเครื่องบินแบบ
มาดิ ควางก้อนหินใส่แม่งเลย มามามาลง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 มา
เออ เครื่องบินมันขาดท่อนเนาะ
เออ เออหน้าแดงละมา